เจาะลึกธาตุแท้ความเจ้าชู้หญิงเจ็ดวันเกิด เปิดตำราความเจ้าชู้และเนื้อคู่ของสาวแต่ละวัน รู้หรือไม่ว่าความเจ้าชู้ของแต่ละคนนั้นมีมากน้อยไม่แตกต่างกัน เรื่องราวของความเจ้าชู้นั้นมันไม่เข้าใครออกใคร บางคนเจ้าชู้โดยสายเลือด บางคนก็ไม่เจ้าชู้ แต่กลับถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้ก็มี บางคนเจ้าชู้เงียบ แล้วคุณล่ะเป็นคนเจ้าชู้หรือไม่ คุณรู้ตัวหรือไม่ว่ามีความเจ้าชู้ บางครั้งความเจ้าชู้นั้นเป็นผลจากดวงวันเกิดของตัวคุณเอง มาผลักดันให้เกิดเสน่ห์ล้นเหลือเหมือนกัน แล้ววันเกิดของคุณจะมีอิทธิพลของความเจ้าชู้แผ่ขยายมาถึงแค่ไหน วันนี้เราจะมารับรู้กันทายนิสัยความเจ้าชู้ของหญิงในเจ็ดวันเกิดว่าเป็นอย่างไร เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำเราด้วย เราจะเริ่มต้นอันดับแรกสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ หญิงสาวที่เกิดวันจันทร์จัดเป็นสาวที่เจ้าชู้แต่ไม่สู้สาววันอาทิตย์ แต่ก็เข้าข่ายเจ้าชู้เงียบ อาจจะโปรยเสน่ห์ด้วยความเป็นสาวฉลาดรอบรู้ และมีมนุษยสัมพันธ์ดี แต่ถ้าเมื่อไรที่เธอคบคุณเป็นแฟนแล้วจะจริงจังและจริงใจ ค่อนข้างเอาแต่ใจไม่น้อย เป็นสาวที่ค่อนข้างดื้อเงียบ แต่รักแท้ของเธอมักจะเกิดขึ้นกับความไม่เข้าคู่กัน ความต่าง หรือที่ใครๆอาจนินทาว่าคุณไม่ค่อยเหมาะสมกับเธอสักเท่าไหร่ สาวที่เกิดวันจันทร์มักชอบหนุ่มที่มีรูปร่างสันทัด ผิวสองสี ดวงตาคมชัด คิ้วดกเข้ม หากสูงใหญ่จะพิจารณาเป็นพิเศษ ชอบผู้ชายที่อายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่าเล็กน้อย แต่ความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่าไม่ชอบคนพูดมากพร่ำไร้สาระ หรือว่ากะล่อนจนปิ่นป่อนจนเกินพอดี จะพบเนื้อคู่โดยมีทางเลือกอาจจะต้องตัดสินใจเลือกคนแต่งงานในชีวิตคู่มากกว่าคนอื่นๆ ซึ่งไม่ได้ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะส่วนที่ตรงใจและไม่ตรงใจในคนเดียวกัน ทำให้เกิดความลังเลใจ อย่าใช้เวลาในการตัดสินใจมากนัก มักพบรักแท้ที่มาจากเพื่อนสนิท หรือว่าญาติผู้ใหญ่เป็นกามเทพแนะนำให้แทบทุกคน ผู้หญิงที่เกิดวันอังคาร สาววันอังคารมักเป็นที่หมายปองของเพศตรงข้าม มักจะได้รับความสนใจจากหนุ่มๆที่มักจะสุ่มดูเธออยู่เสมอ เธอจึงจัดเป็นสาวที่เจ้าชู้แค่อารมณ์ซะมากกว่า เพราะเวลาเจอหนุ่มหล่อก็อาจจะออกอาการกระดีกระดา แต่ไม่มีอะไรที่มากกว่านั้น เหมือนสาวที่คลั่งไคล้ในนักร้องแดะดารา อย่างออกนอกหน้าเท่านั้นเอง แต่ถ้าเธอรักหนุ่มคนไหนเข้าให้แล้ว หนุ่มคนนั้นจะกลายเป็นที่อิจฉาในทันที เพราะเธอจะใส่ใจดูแลเป็นอย่างดี อาจมีโรแมนติกนิดๆหน่อยๆ เพราะเธอเข้าขั้นรักจริงหวังแต่ง ข้อเสียของผู้หญิงวันอังคารก็คือ หากเธอทำผิด เธอมักจะไม่ขอโทษ และเลือกที่จะอยู่นิ่งเฉยๆ ลักษณะเนื้อคู่ของสาวที่เกิดวันอังคาร สาววันอังคารมักจะชอบผู้ชายที่สะอาด มีรสนิยมพอสมควร เป็นคนที่ดูดี ทั้งบุคลิกและการแต่งกาย หากเป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายแรก หากเป็นคนรุ่นเดียวกัน มักจะแตกแยกหย่าร้างกัน เพราะทิฐิ ชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำและเก่งกว่าตน โดยเฉพาะสาววันอังคารมักเป็นคนชอบอวดเก่งและไม่ยอมใคร เนื้อคู่ของสาววันอังคารจะต้องเป็นผู้ชายรูปร่างสูงหรือสันทัด จะตรงกับลักษณะเนื้อคู่แท้ มักเป็นคนที่พบกันโดยเพื่อนหรือว่าโอกาสสำคัญในการทำงาน บางคู่อาจจะต้องแยกทางกันตอนเรียน แล้วกลับมาพบกันอีกจึงตัดสินใจแต่งงานกัน ผู้หญิงที่เกิดวันพุธ สาววันพุธมักมีความรักแบบลึกซึ้ง จึงจัดอยู่ในข่ายของสาวเจ้าชู้นิดหน่อย เล็กน้อย แต่ออกแนวช่างเลือกมาก เพราะดวงของเธอนั้นเป็นคนตรองอย่างละเอียดถี่ถ้วน หนุ่มๆต้องมั่นใจ เมื่อคิดที่จะควงสาววันพุธมาแนบกาย จากเสน่ห์ของเธอที่อยู่ที่คารมและน้ำเสียง ที่จะทำให้หนุ่มๆหลงไหลคลั่งไคล้ได้เป็นอย่างดี แม้เธอเป็นสาวช่างพูดช่างเจรจา แต่ก็ไม่พูดทุกสิ่งทุกอย่าง เลือกที่จะเก็บงำบางเรื่องราวเอาไว้ เพราะเธอรู้ว่าเรื่องไหนดีต่อตัวเธอและดีต่ออีกฝ่าย เธอรักอิสระและความสนุกไม่น้อย ถ้าหนุ่มๆคนไหนแต่งตัวดูดีเพียงอย่างเดียว แต่สื่อสารกับเธอไม่รู้เรื่อง เธอก็จะลดระดับความสนใจของหนุ่มคนนั้นไปในทันที และความรักของสาววันพุธนี้มักเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อน ลักษณะเนื้อคู่ของสำหรับสาววันที่เกิดวันพุธ สาวๆที่เกิดวันพุธมักจะมีโอกาสพบความรักหรือมีคนมาจีบหลายคนพร้อมๆกัน เนื่องจากการวางตัวและบุคลิกที่ดีไม่ชอบผู้ชายพูดมาก เนื่องจากตัวเองนั้นพูดมากพูดเก่งอยู่แล้ว ไม่ชอบให้ใครมาบงการ ชอบคนฉลาด มีความเป็นผู้นำ นิสัยโอบอ้อมอารีหรือไม่จุกจิก ถ้าเป็นคนที่รูปร่างสูงกว่าตนเอง จะพิจารณามากเป็นพิเศษ ลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงวันพุธจะต้องมีลักษณะรูปร่างสูง หรือหากเป็นคนสันทัดก็จะเป็นคนสันทัดแบบลงตัว ต่อจะมีพุงเล็กน้อย จึงจะมีโงเ่เฮงดี ดวงจะร่ำรวยกัน อายุน้อยกว่าหรือมากกว่าไม่เกินสามปี ผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี หนุ่มๆคนไหนที่ได้คู่กับสาวที่เกิดวันพฤหัสนับว่าได้แฟนเป็นที่น่าภาคภูมิใจถึงเธอจะเข้ากับคนง่ายแต่ไม่ใจง่ายอย่างที่คิดเพราะนอกจากจะเธอจะไม่เข้าข่ายของสาวเจ้าชู้แล้วเธอยังจัดได้ว่าเป็นสาวที่จริงจังกับความรักรักความยุติธรรมเป็นที่สุดมีสติปัญญาเฉียบแหลมถ้าชอบหนุ่มคนไหนก็จะรักมากแต่ถ้าเกลียดก็จะเกลียดมากเช่นเดียวกันและจัดเป็นสาวที่มองโลกในแง่ดีที่เปิดโอกาสให้หนุ่มๆถ้าขืนคุณยังทำผิดหรือทำไม่ดีซ้ำๆซากๆเธอก็จะเกลียดคุณมากตามที่กล่าวไว้ อุปนิสัยของเธอนั้นจะชอบหนุ่มที่เรียบง่ายแต่สร้างสรรค์มากกว่าหนุ่มที่เฮฮาปาร์ตี้ ลักษณะเนื้อคู่สำหรับสาวที่เกิดวันพฤหัสบดี สาวๆที่เกิดวันนี้ชอบผู้ชายที่มีรูปร่างสันทัดหรือสูงใหญ่ใบหน้าคมเข้มคิ้วดกชอบคนว่องไวขยันและมีความคิดความสามารถช่วยแก้ปัญหาได้หากเป็นคนสุภาพและมีความโรแมนติกหน่อยๆจะยิ่งถูกใจเป็นพิเศษลักษณะเนื้อคู่มีโอกาสพบกับคนวัยเดียวกันแต่หากเป็นวัยเดียวกันก็ลักษณะนิสัยและวุฒิภาวะต้องใกล้เคียงกันไม่ใช่ลักษณะเนื้อคู่ของท่านแน่นอนเนื้อคู่ของสาววันนี้มีความเป็นผู้นำมีเหตุผลที่ทำให้สาวๆเถียงไม่ออกและคุมได้อย่างอยู่หมัดมักจะพบผู้ชายที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าพอสมควรแม้เป็นผู้ชายบาดมาดแมนแต่มีนิสัยอ่อนโยนมีความโรแมนติกบ้างและเป็นคนขยันต่อสู้กับอุปสรรคที่พบเจอ ผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์ สาววันศุกร์จัดว่าเป็นสาวเจ้าสำอางและรักสวยรักงามเข้าขันเธอจึงชอบหนุ่มๆที่ดูแลตัวเองเป็นพิเศษอาจจะเข้าขั้นติดสำอางหน่อยๆก็ว่าได้ดังนั้นเธอจะไม่ปลื้มกับหนุ่มๆที่ไม่ใส่ใจดูแลตัวเองเพราะเธอสามารถแยกหนุ่มที่ไม่ดูแลตัวเองกับดูแลตัวเองออกจากกันได้อย่างง่ายดายเธอมีความเจ้าชู้อยู่นิดๆแต่ก็เพราะกับหนุ่มที่ดูแลตัวเองได้ดีเท่านั้นและเมื่อเธอตกหลุมรักหนุ่มคนนั้นเข้าให้แล้วเธอก็จะดูแลและห่วงใยเขาเป็นอย่างดีทีเดียว ลักษณะเนื้อคู่สำหรับสาวที่เกิดวันศุกร์สาวๆที่เกิดวันนี้มีวิบากกรรมพอสมควรกับเรื่องของความรักมักจะต้องเสียใจหรือผิดหวังกับความรักเพราะอารมณ์อ่อนไหวและช่างจดช่างจำหากความพยายามศึกษาธรรมะหรือว่าใช้สติปัญญาให้อภัยกับตนเองและผู้อื่นให้มากก็จะมีโอกาสพ้นจากวิบากกรรมได้รวดเร็วและมีความรักที่ไม่เจ็บปวดในชีวิตได้แน่นอนหากจะเลือกเนื้อคู่จะต้องเป็นคนที่ไม่พูดมากหรือมีความเป็นสุภาพบุรุษและเป็นผู้นำทางความคิดได้ใจเย็นสนุกสนานร่าเริงด้วยมีความเป็นผู้ใหญ่ยิ่งเรียนเก่งมีความสามารถคุณจะยิ่งสนใจเป็นพิเศษ ลักษณะเนื้อคู่ของสาวๆที่เกิดวันนี้จะต้องมีรูปร่างที่สูงหรือสันทัดผิวค่อนข้างสองสีหรือโทนดำแดงหากขาวก็ไม่ซีดเกินไปถ้าเป็นคนคิ้วดกจะเสริมกับชีวิตคู่ในการสร้างฐานะโดยกันได้ดีทีเดียว ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ สำหรับสาววันเสาร์นั้นเป็นสาวไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องความรักเท่าสาววันอื่นๆพื้นฐานของเธอจึงเป็นคนเด็ดเดี่ยวรักเดียวใจเดียวหรือรักทีละคนกรณีมีคดีที่ต้องเลิกลาจะไม่ใช่กรณีที่เธอเป็นฝ่ายเจ้าชู้ใส่หนุ่มๆคนไหนอย่างแน่นอน เพราะเธอมักเป็นฝ่ายทำให้หนุ่มๆคลั่งจากความมุ่งมั่นที่เธอลงมือทำอะไรอย่างจริงจังแน่วแน่เธอจึงไม่ชอบหนุ่มๆที่อวดรวยแต่ชอบหนุ่มๆที่ใช้เงินเป็นและพึ่งได้ เธอจะเลือกดูนิสัยเป็นหลักและมีฐานะที่ใกล้เคียงกันกับเธอ สำหรับนิสัยเนื้อคู่ของสาวที่เกิดวันเสาร์นั้นสาวๆที่เกิดวันเสาร์มักชอบผู้ชายผิวค่อนข้างขาวหรือสองสีหากเป็นคนดำก็ต้องเป็นคนรักความสะอาดสาววันนี้เป็นคนที่แข็งจึงมักจะลงปงปลื้มชอบผู้ชายโรแมนติกเพื่อเข้ามาชดเชยส่วนขาดในบิ๊กบุคลิกของตนเองผู้ชายมาดดีสุขุมจะกินขาดยิ่งเป็นคนใจเย็นจะถูกใจเป็นพิเศษชอบผู้ชายที่รูปร่างสูงกว่าตนเองหรือกำยำหน่อยมักจะแต่งงานหรือว่าเลือกผู้ชายเป็นคู่ครองที่อายุต่างกันมากๆหากคู่ครองอายุน้อยกว่าหรือใกล้เคียงกันมากไปจะทำให้ปรับความเข้าใจในการใช้ชีวิตคู่ยากและหลายคู่ทีเดียวที่ต้องพบกับวิบากกรรมใช้ชีวิตครอบครัวอย่างทุกข์ทรมาน และสำหรับคนสุดท้ายสาวคนสุดท้ายเอาไว้พูดทีหลังจะได้พูดมากๆหน่อยผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์ สาวที่เกิดวันนี้จัดเป็นสาวเจ้าสำราญและรักสนุกเธอมีดวงเจ้าชู้อยู่เต็มปรีมักจะชอบหนุ่มๆที่ค่อนข้างโดดเด่นร้อนแรงและสะดุดตาแม้ว่าอาจมีปัญหาความสัมพันธ์ในภายหลังนั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเธอเลย จึงทำให้สาววันนี้ไม่ชอบหนุ่มเฉยๆจงรู้ไว้ซะและถ้าหนุ่มๆผู้โดดเด่นที่เธอเลือกเฟ้นคนไหนที่เธอยอมได้ยอมเธอได้ก็มีแววว่าจะคบกันไปได้ยาวๆเพราะเธอมักเป็นหญิงสาวประเภทไม่ยอมใครใจสู้กล้าได้กล้าเสียเธอจึงชอบหนุ่มประเภทท้าทายและน่าตื่นเต้นจึงจะเอาเธออยู่ได้อยู่หมัด ระดับความเจ้าชู้ของเธอไฟสตาร์ห้าดาวทีเดียว ลักษณะเนื้อคู่สำหรับสาวที่เกิดวันอาทิตย์จะเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ด้วยการอยู่รวมกันหรือญาติแนะนำให้มักจะเจอเนื้อคู่ในลักษณะที่เหมือนโดนกลั่นแกล้งสิ่งไหนที่ไม่ชอบคนรักก็มักจะชอบทำลักษณะเนื้อคู่จะเป็นคนที่มีพลังอำนาจเป็นผู้นำคุณได้ต้องมองหาคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการหรืองานประจำและงานที่มีเกี่ยวข้องกับด้านก่อสร้างหรือต่างประเทศถึงจะดี ลักษณะที่เห็นได้ชัดเป็นคนสูงใหญ่หรือสันทัด ผิวค่อนข้างดำคล้ำแดง และมักเป็นคนที่มีวิชาความรู้ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง คนวันอาทิตย์เป็นคนที่สุขุม มีระบบระเบียบแบบแผนชัดเจน เป็นคนตรงไปตรงมาออกจะหัวรุนแรงไปบ้างในบางครั้ง แม้ว่าจะดูห้าวๆดูดื้อไปบ้าง แต่ในใจนั้นค่อนข้างจะบอบบางและอ่อนไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรัก ดังนั้นหากจะถามถึงความเจ้าชู้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นี้ ตอบได้เลยว่ามีมาก อาจจะต้องมอบโล่ให้กับคุณเลยทีเดียว เพราะคุณเป็นคนที่ชอบและสนใจความโดดเด่น ดังนั้น สายตาของคุณมักจะจับจ้องคนที่มีบุคลิก หรือลักษณะนิสัยที่โดดเด่นกว่าคนอื่นๆในกลุ่ม คุณเป็นพวกชอบความท้าทาย ดังนั้นหากลองคุณได้ปริ้งหรือสนใจใครแล้วล่ะก็ การพิชิตใจเขานั้นเป็นเสมือนเป้าหมายที่ท้าทายสำหรับคุณ แต่เมื่อคุณพิชิตใจเขาหรือเธอคนนั้นได้แล้ว คุณก็จะถอยห่าง หรือแสดงความเป็นตัวคุณที่แท้จริงออกมา แบบโนสนโนแคร์จนหลายครั้งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณนั้นได้หมดรักเขาไปเสียแล้ว ซึ่งในความเป็นจริง คุณแค่หมดความท้าทาย หรือไม่รู้สึกกระตือรือร้นเหมือนเช่นเคย ด้วยความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์และรู้จักทำตัวของคุณให้น่าสนใจอยู่เสมอ คุณรักในความอิสระและชอบความท้าทายกับชีวิต คุณมักจะมีดวงมีโชคในเรื่องความรักมากเป็นพิเศษ โดยมักจะสังเกตได้ว่าหากคุณได้หมายตาใครเอาไว้ คุณมักจะพิชิตใจเขาหรือเธอได้เสมอ ส่วนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเนื่องหรือไม่นั้น อยู่ที่ตัวของคุณเองล้วนๆท่านผู้ฟังครับ และนี่ก็คือเรื่องราวความเจ้าชู้และเนื้อคู่ของสาวๆครบทั้งเจ็ดวัน หวังว่าเรื่องราวที่เล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสาวๆไม่มากก็น้อย เพื่อได้นำข้อคิดข้อเตือนใจลักษณะต่างๆเหล่านี้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ เพื่อให้การใช้ชีวิตและการดำรงชีวิตนั้นเป็นไปโดยมีความสุขและเจริญรุ่งเรือง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ